ตลาดลานดอกจานพี่น้อง เบิ่งเพิ่นหุ้ม <laughs> เบิ่งจิละโปม แม่ค้านับบ่ทัน ลูกค้านับเอง นับก็บ่ทันบัดนี้ เอา เบิดแล้วบ่
50 ครบ อันนี้แถวนั้นก็ 110 คือกัน หาไปเอารถเขาเจ้านับใส่ มันเบิดหาแถวนั้นก็ 110 คือกัน
จ้า ตัวนี้ ตัวนี้นะ ย่านมันบ่พอลูกค้า ย่านลูกค้าถาม ย่านลูกค้าเสียเวลาหั่นนะ เพราะว่าเฮานับบ่ทันแล้ว
มีเจ้าเดียวเลยในตลาดนี่ 120
110 เอาอีกแล้ว บ่ผิดแล้ว
แต่มื้ออื่นน่ะบ่แน่ใจว่าสิมีอัน เขาขอเขา เขาบ่ไป เขาก็บ่ได้ไป
มาคิดเงินเด้อบัดนี้
เขาสั่งแล้วพ่อ บ่พอ
เขามาหลายแนว
เขาสั่งไว้แล้วบ่พอ
100 110 110 บาท
โทรศัพท์ข่อยอยู่คนเดียว
เห็น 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 มาคิดเงิน
อย่านับเกินเด้อ อันเป็นอัน
แม่ค้าลุบเด้อ นับเกิน ถ้านับเกินบาปเด้อ
440 เนาะ 440
แม่ค้าอยู่ผู้เดียว
408 580 ถุงละ 20
720 แม่นค่ะ
อะหยัง
ค่ะ ยาวพอดี
โอ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาแล้วเอาแถมข่อยได้นี่ เส้นมา เว้าแล้วกับผู้เจ็บมือขนาดบ่แถมนี่บ่จักห้า
มาแล้ว มาแล้ว
แสบเบิดมือ มันเต้นออก มันแข็งแรง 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 มันอยากตาย
<laughs>
เห็นแล้วมีขามากินเงินในคนเด้อ
440 480 580
ไป 600
ฮะ 580 อ่ะ คิดเบิ่ง คิดเบิ่ง กิโล 400
ไล่เบิ่ง ไล่เบิ่ง
อันนี้ 100 อันนี้
ซอยกัน ซอยกันคิด ช่วยกันคิดแน่ ได้ล่ะ
508
เอามานี่พ่อนะ ไปใช่ล่ะ มันคือเร็วแท้วะ
80 บาท โอ้ เบิดแล้วบ่เห็ดเฟือง แม่นอยู่ทางหน้าร้าน
บ่ มันงามว่ะ มันงาม นี่จะดอกใหญ่
อ่ะ วางไว้นี่ซะก่อน ป้าไปเอาไปไป
เอาหน้าเขาเองเนี่ยนี่ เนี่ย เออ
หอยปังเอา 2 โล
เอาบ่ขายบ่ข้าวเม่าเจ๊ ข้าวเม่าจะบ่ขายบ่
ค่ะ ขายหมดแล้วค่ะ
เอาหมดแล้ว โอ้ ขายดีแท้ เขาจองบ่
<laughs>
ตัวแม่เนี่ย ตัวแม่นี่สิมีไข่ มันสิมีไข่บ่
มันจะมีไข่ตัวเมียจังเสียบกัน
วิถีแม่ค้าตลาดลานดอกจานครับ
ของน้องของยายถุงเดียวบ่ บ่พอ
นับเอง
โอ้ย เห็นว่าก็ได้ เอาถุงหิ้ว ตัวนี้ 10 บาทเท่าไหร่ ปลามีบ่ปลา
อันไหน เอามา มา แบ่งพันบ่ ขนาดค่าถ่ายยังได้จ้างเลยอยู่เนาะ เอามาดู พอบ่ อย่ามาตาบงตาหวานใส่หลาย <laughs> พอบ่หนู เอามาคืนพ่อได้เกินนะ มาคืนเด้อ
พ่ออะไรสิให้หนู เอามาถุงแม่นางมาซื้อกับเขานี่ ไปละ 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 อ่ะ นับตัวมันนั่น เหย้า เหย้าออก
อ่ะ มันเหย้า
จักบาทเขย่า
มันเหย้ามันก็บ่นั่นดอก บ่เสียดอกเนาะพ่อเนาะ
ใส่ขี้ให้นี่
กินได้อยู่ เหย้าก็ได้
มันก็บ่ได้ส่งเขย่ากระดอกกระเดี่ยดอก มันก็เต้นยั่วๆอยู่หั่น แต่ว่า อุ้ย อุ้ย
เหย้าลูกค้าก็บ่ซื้อคือว่าล่ะ มันเหย้าแล้วก็ได้ ตอนลูกค้ากำลังเข้ามาครับผม กำลังเข้ามา สินค้าหลายหลากด้านใน
เอาเงินข้าวเม่าแหม
เอาเจ้าเขาสั่งไว้บ่เจ๊
3-4 พัน
โอ้ ฝั่งลาวสั่งบ่ อ๋อ เจ๊อันบ่
อยากเมือดิ
เจ๊ว่านนี่บ่
บ่ เอาบักหำคนผู้ชาย
เขาไปขายต่อบ่
650 750 800
ได้บ่ล่ะ เฮ้ย มันขาดบ่
จังว่านับเบิ่งก่อน
บ่ บ่ได้แม่
ถุงเดียว
เออ
1,200 ไอ้ไก่เอาไปสองถุง
ขาดบ่ล่ะ
บ่แล้ว ตัวนี้นะบ่ได้ขาด
อ๋อ
นี่ขาดต้นตายเลยนะ
อ๋อ เอาแม่นหยังเจ๊ขึ้นนับไหม โอ้ย
11
โอ้ย
11 อยู่พี่ อยู่พี่
อ๋อ เราสั่งข้าวเหมา ผู้เดียวบ่สั่ง ผู้เดียวบ่ ผู้รอเนี่ยสั่งข้าวเหมา
15
ยังรอบใหม่ค่ะ
นี่คือรอบใหม่เนาะ รอบนี้หมดแล้ว
อิหยัง แม่นหยัง
รอบหน้านี่คือยังเป็น 120 อยู่
รอบหน้าแพงเด้อพ่อ มันเหลือน้อย
บ่มีอีกเลยเด้ บ่มีอีกเลยเด้ มื้ออื่นน่ะย่านบ่ได้
คนบ่ได้ขุด คนไปอันนั้นเฮ็ดห่อข้าว มันไปห่อข้าว
เอามาแต่พุ้นเลย
อ้าว คือฝนลงกันบ่
เขาก็บอกอยู่ว่า
ฝนลง ฝนลง
คนซื้อไว้
โอ้ย สั่งที่รอเขาเมื่อวานนี่ 5-6 พัน
ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาชม เข้ามาติดตามเด้อ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ช่องน้อยๆ ใหม่ๆ ครับ โอ้ย โอ้ย
โอ้ย อยากกินข้าว
ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ